ดอกงามเลยพี่น้องเลือดเผิ้งขาลายครับ
ดอกใหญ่ดีแฮงจ้ะ
ดอกนี้ครับ
ตัวงามเลยจ้ะ
ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
สมบูรณ์ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง งามครับ
สามเลยจ้ะ
แบบซ้ำเลยครับ นี่จะดอกงามครับ
สมบูรณ์ดีจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้ติดตามที่รับชมอยู่ทั่วโลกครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับซอกอยคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็เช้าวันพฤหัสเนาะ พฤหัสวันที่สองธันวาคมพศหกสี่ครับ ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าบ่าวนัดสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศก็ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่พี่น้อง ไปครับไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้เลือดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง
งามเนาะจ้ะ
มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมนะครับ เห็ดเผิ้งเขาก็บ่มีพี่น้อง บ่าวนัดไปหาได้มาวังสิบดอกนะครับ เผิ้งเลือดดอกหนึ่งครับ
ดอกงามๆเลยเนาะจ้ะ
ดอกดำๆเนาะ
งามเกือบบ่
เผิ้งขาลายครับพี่น้อง
จุ่มงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามๆเลยเนาะ ขาอ้วนขาใหญ่แฮงครับ
ตะปูเลย
สองดอกครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ ออกห่างๆแน่ครับมื้อนี้ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
จุ่มงามๆเลยจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
มันจะงามๆเลยเนาะจ้ะ
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามๆนะครับ
นี่จ้า จุ่มหนึ่งจ้า ผึ่งขาลายจ้ะ ผึ่งขาลายจ้ะ ขาอ้วนๆเนาะจ้ะ
ดอกงามเนาะ
สมบูรณ์ดีจ้ะ งามเลยจ้า จูมนี่
จูมงามเนาะ
งามแฮงจ้ะ
พี่ครับดอกหนึงครับ
ดอกนี้ก็งามเหมือนกันจ้ะ สมบูรณ์แฮงจ้ะ
สองดอกครับ
ดอกนี้แมงกินขาเนาะจ้ะ จุ่มงามๆเลยจ้า
ขายาวเนาะ
ขายาวแฮง ขาว่ามันนั่งแบบจ้ะ
ดอกนี้แม่งกินเสียไปเครื่องหนึ่งแล้วพี่น้อง
แต่ก็ยังงามอยู่นะจ้ะ
ดอกยังงามอยู่ครับ ออกห่างแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ จูมงามๆเลยพี่น้อง จุ่มใหญ่แห้งเนาะ
สีงามแฮงจ้ะ
ขาก็ยาวดีครับ ขอบคุณครับ
จุ่มนึงจ้ะ อ๋อ ดอกยังงามอยู่เนาะจ้ะ มีแต่งามๆเลยจ้ะมื้อนี้
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
หม่องละดอกเนาะจ้ะ
ออกห่างแห้งเนาะ มองละดอกสองดอกครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกใหญ่เนาะ
อืม ลำไยแน่เลยจ้า
บานแข็งครับ กำลังบานบานงามๆเลยครับ ผึ้งเลือดผึ้งขาลายครับพี่น้อง
จุ่มงามๆเลยจ้ะ
ดอกหน่อยมันก็มีตัวนั้นเนาะ
จักสิใหญ่บ่ใหญ่ดอกจ้ะแนมเบิ่งแล้ว
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง
ดอก ใหญ่แน่แล้วเนาะจ้ะ
บานแข็งอยู่ครับ ดอกนี้ก็แม่กินไปแน่แล้วครับ
ยังสวยอยู่จ้า
ออกห่างเนาะ เฮ็ดเริ่มมืดแล้วครับ นี่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆอยู่ครับเฮ็ดออกห่างๆครับ ปีนี้เอาแนวนอนบ่ได้พี่น้อง
ออกคือผู้โดเลย
บ่าวนาดว่าแต่เฮ็ดเผิง เขาดงสิออกหลาย ไปเบิ่งก็บ่มีซ้ำครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องเผิงเลือดเผิงขาลายครับ
ดอกใหญ่ดีแฮงจ้ะ
แดงนะครับพี่น้อง
จุ่มสวยๆเลยจ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ ดอกนึงครับ ดอกแข็งๆงามๆเลยพี่น้อง
สวยๆเลยจ้า นี่จ้ะเห็ดแดงนาเนาะ
นี่ครับ อันนี้สิเป็นตาเห็ดดินครับเห็ดดินร่วมครับ ขนาดเป็นตาเห็ดเผิงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดทั่วไปแหล้วครับมื้อนี้ บ่าวนัดมื้อเช้านี่ไปหาเห็ดเผิงเขาดงก็บ่มีครับพี่น้อง ก็เลยได้มาหาเห็ดเผิงร่วมเห็ดดินร่วมครับมื้อนี้ ไปหล่นไปชมน้ำกันครับ จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง จุ่มงามเลยครับ
อืมตะปุอยู่จ้ะ
ดอกนี้ไผเอ้ยเหยียบเพิ่น คุณครับดอกนึงครับ
นี่ก็จูมงามๆคือกันจ้ะ
ขาใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ขาใหญ่แฮงจ้ะ
ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
สมบูรณ์แฮงจ้ะ
แดงนะครับพี่น้อง
จูมงามๆเลยเนาะจ้ะ
ครับ
จ้า นี่จ้ะจูมงามๆ
ดอกยังแข็งอยู่เนาะ
แข็งดีจ้ะ
เฮ็ดบ่ถือฝนครับ
ดอกนึงจ้ะ
เผิงดำครับพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ
จุ่มงามเลยครับ จึงได้ออกดอกเดียวเนาะ หลังแหล่ดอกนึงครับ
ห่มละดอกจะล้างแหลก
หลังแหล่หน้าแหล่ครับ หอมละดอกสองดอกครับพี่น้อง ออกจังใดดอกเนาะ เฮ็ดก็ จักว่าจังใดดอกพี่น้อง ออกอยู่ดีๆก็เศร้าไปซื้อครับ ดอกงามอยู่พี่น้อง ถ้าออกบ่หลายเนาะ
จ้า
ออกห่างๆครับ
พี่จ้ะ สีม่วงม่วงงามๆเลยนะจ้ะ หลังแหล่นาแหล่จ้า
แม่งกินไปแน่เนาะ
งามอยู่เนาะจ้ะ
ดอกนึงครับ
ดอกงามๆเลยเนาะจ้ะ
โอ้ยขาใหญ่ๆเลยเนาะ
สมบูรณ์ดีค่ะ
ผลครับพี่น้อง ข้างหน้าผลครับ อุ้ย
แปดสามเลยจ้ะ
แฝดสามเลยครับ มีแต่ดอกงามๆครับ
สมบูรณ์ดีแห่งจ้ะ
ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ดอกมันคือใหญ่แห้งแท้
บ่ทันแก่ทันเฒ่าเด้ครับ
ดอก
หากเพิ่นดอกบานเนาะ
งามๆจ้ะ ใหญ่แห้งจ้ะ
ดอกมันสมบูรณ์ครับพี่น้อง บานก็เลยเป็นดอกใหญ่แน่ครับ จูมงามเลยพี่น้อง
จุ่มนี่ จุ่มดำๆเลยจ้ะ ขาเดียวนะจ้ะ
ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอก
ขาเรียวๆหน่อยๆครับพี่นี้
บ่สมบูรณ์ปานใดจ้ะ
เดี๋ยวแต่ห่มมาเนาะ
จ้า
ห่มขาหน่อยขาใหญ่ครับ ห่มได้สมบูรณ์ขาใหญ่ๆแน่ครับ เผิ่งไข่เผิ่งขาวครับพี่น้อง
ขาใหญ่ดีแฮงเนาะจ้ะ
ขาอ้วนใหญ่ๆเลยครับ
ดอกนึงจ้ะ นี่จ้า
อยู่นี่อีกสองดอกครับ
ยังงามอยู่เด้อจ้ะ ยังอ่อนอยู่จ้ะ
อยู่นี่ดอกนึงครับ ดอกน้อยเพิ่นก็มีตัวเนาะ
บ่ได้จ้ะดอกน้อย
ขึ้นล่าเนาะ ดอกนึงครับ
งามเด้อจ้ะ
เผิ่งแดงครับ เผิ่งแดงก็เริ่มห่างไปแน่แล้วพี่น้อง ดอกเริ่มใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่เลยจ้ะ ขาคือปาดใหญ่
ครับพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับ มื้อนี้ผิดคาดแน่พี่น้องว่าสิไปเอาเห็ดเผิ่งเขาคักๆครับ ไปฮอดแล้วบ่มีพี่น้อง ได้หว่างสิบกว่าดอกนี่เนาะ เห็ดเผิ่งเขากระเด็น
จ้า
ได้แต่ม่วนเฮาปกไว้เมื่อวานแล้วพี่น้อง ก็เลยได้มาหาเห็ด ดินรวมเห็ดเผิ่งรวมครับมื้อนี้หมานอยู่พี่น้อง อย่างละเครื่องตาอยู่ครับมื้อนี้ สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดไว้นำเด้อพี่น้อง พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเฮาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็วันที่วันที่สองธันวาคมพศหกสี่ครับมื้อนี้
วันที่สอง
ก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวยเติบแล้วครับ คลิปหน้าบ่าวนัดสิพาไปเก็บเห็ดหยังก็ไปลุ้นนำกันครับ คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ เอาสักก้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ